สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคา เช่นเคยนะครับ วันนี้เปิดสองแม่นะครับ สองแม่แล้วก็ สามแม่แหละครับ แล้วก็แม่มีแม่สาวอุ้มท้องอยู่ สวยๆอยู่นะครับ แล้วก็ทุกแม่นะครับสามแม่ที่ว่าเนี่ยอุ้มท้องกันทั้งสามแม่เลยนะครับ รวมทั้งหมดก็จะมี1 2 3 4 5 5ชีวิตนะครับ5ชีวิตแต่อยู่ในท้องอีกนะครับรวมกันแล้วเป็น8ชีวิตนะครับ <laughs> อยู่ในท้อง3ท้องนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมนี่คือID Line นะครับ 0989880053 นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับสนใจถ่ายคลิปนะครับถ่ายให้ฟรีนะครับไฟ Channel ชัยมงคลนะครับ บริการถึงหน้าคอกของท่านนะครับ <coughs> ถอยนะเจ้าหนูนะถอยไปถอยไป ถอยถอย โอ้ อุ้ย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 
นิ่งเลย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 ่
แม
นิ่งเลยนิ่งเลยดูเลยเนี่ย
ไอตัวนั้น
นิ่งเลยไม่ได้
นั่นนะ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมละเอียดชำนิเขตการ อยู่อำเภอทับทัน ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ครับชื่อหมู่บ้านอะไรนะตรงเนี้ย
หมู่บ้านเนินเข้า
หมู่บ้านเนินเข้านะครับ
ครับ
โอ้วันนี้จะเปิดแม่นี้ให้ชมก่อนเนาะ
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับ
ไม่สวยครับ
แม่สวยเดินมาทางนี้หน่อยนึงจูงหัวมาทางนี้หน่อยนึงนั่นแหละ โอเคโอเคโอเค <coughs> ชื่อแม่สวยเนาะ
ครับ
แม่สวยนี่ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วลองอยากรู้ไหม
นี่มาอยู่กับผมนี่มัน ในท้องนี่ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามนะ
ครับในท้องนี่ตัวที่สาม
ตอนได้มาลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเกิดที่นี่อีก
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ในท้องอีกตัวหนึ่ง
ครับ
อยู่ในท้องกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ9 เดือน
ประมาณ9 เดือนเนาะ
ครับ
ก็สรุปว่าควายตัวเนี้ย ตัวที่สามอยู่ในท้อง
ครับ
นะครับ ชื่อแม่สวยนะครับส่วนสูงว่าตะกี้นี่ได้131นะครับรับประกัน131นะครับ <coughs> สามแม่ลูกนะครับสามแม่ลูกนะครับก็คือแม่ตัวแรกของเขาเนี่ย ตอนนี้อุ้มท้องอยู่นะครับ ก็คือแม่นี้ใช่ไหม
แม่สร้อยแม่สร้อยครับ
นี่ชื่อแม่สร้อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเป็นแม่ตัวแรกของแม่สวยนะครับอุ้มท้องพร้อมกับแม่เลยนะครับตอนนี้ท้องแก่9 เดือนแล้วนะครับแม่ก็9 เดือน
ครับ
ก็คือพ่อเดียวกันทับพ่อก็คือตัวนี้เจ้าทองนี้นะครับเจ้าห้างทองตัวนี้นะครับ
ครับ ทอง ห้างทองห้างทองครับ
เจ้าห้างทองตัวนี้อายุประมาณ2 ขวบกับ2 เดือนนะครับ
ครับ
โอเคได้ชมแม่ก่อนครับ จับสะพายแล้วก็ยกหน้าขึ้นหน่อยครับ ตัวนี้นะครับมีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ รอบคาง7จุดนะครับมีอ่อง2อ่องชัดเจนนะครับสีชมพูสวยมาก แข้งขาดีครับเล็บดี
ดีครับ
รับรองประกันไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิอะไร เล็บดีแข้งขาดี หางไม่ดอก
สวยไม่ดอก
อุ้มท้องอยู่นะครับอุ้มท้องท้องแก่ครับอีกท้องแก่อีกประมาณสัก2 เดือน คลอดแน่นอนครับ แล้วก็เป็นควายที่เชื่องด้วยนะครับเชื่องดี
ขี่ได้ครับ
ขี่ได้ด้วย
ครับ
ขี่ได้ด้วยนะครับสำหรับแม่สวยเนี่ย ท้ายก็สวยครับเนี่ย ท้ายเต็มดีท้ายมะนาวตัดนะครับท่านผู้ชม สามแม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่ลุงเอียด
280,000
280,000นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ได้ครับ บอกเกินไปที่
ซื้อ3ชีวิตนะครับได้5ตัว ท่านผู้ชมครับ3ชีวิตนะครับครอบครัวนี้นะครับซื้อ3ได้5นะครับเพราะว่าอยู่ในท้องแม่ก็9 เดือนอยู่ในท้องลูกตัวแรกนะครับก็9 เดือนเช่นกัน แล้วก็ยังมีลูกติดอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นเพศผู้เนาะเป็นเพศผู้นะครับ
ทำยากนะมัน
โอ้อ่างดี อ้วนด้วยนะครับ กินหญ้าดีไหม
ดีครับ
ท่านผู้ชมครับมีขวัญอยู่ตรงนี้นะอย่าลูกอย่า มีขวัญอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็มีขวัญตกอู่พอดีใช่ไหมครับเนี่ย ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน เราก็ชมช่องหน่อยช่องสวยครับไม่สวยเนี่ย
สวยช่องสวย
ช่องดี เห็นไหม ช่องงามมากเลย เงยหน้าขึ้นอีกสิ นี่ อ่องชมพูนะครับสองอ่องสวยจริงๆ ตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับ ช่องเขานี่สวยแล้วก็เขาไม่บิดนะครับ เขาตรงกันทั้งสองฝั่งนะครับไม่บิด หลังนี่อ้วนตักเลย ที่สำคัญนะครับท้องแก่9 เดือนนะครับ
ก็เดินขี่ได้
ขี่ได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ควายที่จะขี่ได้ก็น้อยมากนะครับเพราะว่า
ยาก
ไม่เหมือนสมัยโบราณเนาะ ใช้เป็นพาหนะขี่ไปไร่ไปนานะครับ เอาละเรามาชมลูกนะครับลูกตัวที่เป็นลูกตัวแรกนะครับ ที่ตั้งท้องนี่ครับคือตัวนี้ ส่วนสูง135นะครับสูงกว่าแม่1 เซน เป็นท้องสาวนะครับท้องแรกของเขานะครับ เจ้าห้างทองตัวนั้น เป็นตัว ทับนะครับ เรียกห้างทองเลยจริงๆแล้วชื่อทองนี่แหละ ช่องเขาของลูกก็เหมือนกับแม่แหละครับ สวยนี่ ตัวนี้ชื่อสร้อยนะครับชื่อแม่สร้อย
ไม่สร้อยไม่สร้อย
นี่เห็นไหมครับ ตั้งท้องแล้ว7 8 9 เดือนเช่นกันครับ ตัวนี้คือลูกผู้พี่นะครับ ท้องพร้อมกันกับแม่เดือนเดียวกันนะครับ ตั้งแต่เดือนอะไรนะลุงเอียด
มิถุนา
มิถุนายนนะครับมิถุนา64นะครับตั้งแต่ตั้งท้องมาพร้อมกันกับแม่ สูงลอยดีนะครับแม่สร้อยเนี่ยหางยาว หางยาวลงครึ่งน่องเลยครับเนี่ย นมมีสีเต้านะครับ นมมีสีเต้านะครับ กินหญ้าเก่ง ไหนลูกอีกตัวหนึ่งอะ ลูกอีกตัวที่สามนะครับของแม่สวยนะครับไปดูกัน
ที่สองที่สามหนึ่งสอง
นี่เป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อคุมฝูง ทับติดท้องมาใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ติดท้องมานะครับ คือแม่สวยเนี่ยเป็นลูกติดแม่มาแต่ลูกตัวนี้ติดท้องแม่มา มาเกิดที่นี่ เป็นเพศผู้ อายุเท่าไหร่ลุงเอียด
ขวบกับ3 เดือนมั้ง
เนี่ยครับ นี่ ประมาณขวบ กับ 2-3 เดือนนี่แหละครับ3 ชีวิตนะครับซื้อ3ได้5อีกประมาณ2 เดือนคลอดทั้งแม่ทั้งลูกแน่นอนครับ 280,000เนาะ 280,000นะครับท่านผู้ชมครับ
ลองราคากันได้
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ นี่คือแม่สวยนะครับ นี่คือแม่ลูกนะครับแม่ลูก อยู่ในท้อง9 เดือน อันนี้คือลูก ตัวที่สองนะครับ ลูกผู้พี่คือแม่สร้อยคือตัวนี้
ไม่ค่อย
ท้อง9 เดือนเช่นกันเนาะ ซื้อ3ได้5ครับ แล้วเรามาดูพ่อครับ
ไอ้มาร์คมาขึ้นมาร์คมาขึ้นขี่หน่อยดิมาร์ค
อ้าวโนมา
ขึ้นไปของขึ้นของมาขึ้น
ขึ้นหลังโชว์หน่อยมะ
ไว
ตัวนี้คือเจ้าทองนะครับหรือเจ้าห้างทองนะครับเรียกกันว่าห้างทอง
มาขึ้นเอานะ
เดี๋ยวขี่ให้ชมครับเนี่ยฮึบนั่นนี่คือพ่อ ที่ทับแม่สวยนะครับ แล้วก็ทับแม่สร้อยตัวนี้นะครับ
ไอ้สร้อยมันก็ขี่ได้นะ
แม่สร้อยเดี๋ยวก็ขี่ได้เพราะที่นี่มีเด็กนะครับจะขี่หลังอยู่ทุกวันนะครับเลิกเรียนมาก็ขี่กันอย่างนี้แหละ นี่คือ สำหรับ เหล่าของพ่อเนี่ยนะครับ เป็นพ่อไหนนะน้องเอียด
มันเป็นนี่จะเป็นใหญ่ใหญ่หางหนาป่ะ
ใหญ่ห้างนาใช่ไหม นี่นะครับ มี พ่อค้ามาดูบ่อยมากนะครับเพราะว่า พูดกันตรงๆก็คือ ตอนไปซื้อมาไม่มีใบให้นะครับ ก็เลยไม่กล้าแอบอิงอ้างอิงมากนะครับ แต่ว่าดูลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยไม่ใช่พ่อคุมฝูงทั่วไปธรรมดานะครับ เจ้าทองเนี่ยนะครับ ดูด้าค่าตากันครับ ตัวใหญ่ขาดีเล็บดี นะครับเชื่องมากนะครับ เป็นเพื่อนเล่นของเด็กนะครับหลังจากเลิกเรียนมาแล้วสุดยอดแล้วยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมไหนแม่ไหนน้องหยัด
นี่แม่นี่ครับ
แม่นี้นะแม่นี้เนี่ยชื่อแม่อะไรเนี่ย
ไม่ไอ้ไม่กัน
แม่กันเนาะ
ครับ นี่ก็ขี่ได้มั้ง
เดี๋ยว จับสะพายให้หน่อย แม่กันนี่ท้องไหมครับ
มาขี่ พร้อมครับ
แม่กันท้องอ๋อฉี่ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
อ้าว
เอามาขี่
นั่นเห็นไหมครับ นี่พิสูจน์ให้ดูเลยครับเอาขึ้นให้ได้ขึ้นให้ได้ นั่น แม่กันนี่ท้องกี่เดือนลุงเอียด
ประมาณ6 เดือน
6 เดือนนะ6 เดือนนะครับแม่กันตัวที่ทับก็คือ เจ้าทองนี่แหละครับเจ้าห้างทองนี่แหละครับทับ ส่วนสูงห้างทองตอนนี้ก็คือ139รับประกันนะครับ2 ปี 2 เดือน ส่วนแม่กันนี่ ท้องเจ้าทองอยู่6 เดือนนะครับ แล้วพร้อมลูกเนาะ
ครับลูกมันตรงนั้น
พร้อมลูก ลูกตัวนู้นใช่ไหม
ครับ
เพศผู้นะครับลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ13 เดือนเหมือนกันเนี่ย
13 เดือนนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่แม่กันกับลูกเนี่ย
เมื่อไอ้120,000ครับ
120,000เนาะ
ครับ120,000
120,000 บาทนะครับต่อรองได้ครับอยู่ในท้องเป็นลูกของเจ้าทองตัวนี้นะครับ6 เดือนนะครับแล้วก็พร้อมลูกเพศผู้อายุประมาณขวบกันหน่อยหนึ่ง
ตัวกว่า
ให้ลูกกี่ตัวแล้วประมาณน้องหยัดเนี่ย
ไม่รู้ดิมันกี่ตัวนะประมาณนี้
1 2 3 4 ตัวครับ ให้ลูก4 ตัวแล้วนะครับ
ลูกก็ขี่ได้อีกไอ้ควายตัวนี้
นู่นไปขี่ตัวนั้นอีกแล้ว โอ้โหควายตัวนี้ขี่ได้แทบทุกตัวเลยครับเพราะเด็กเยอะ
ไม่ใช่มีตัวนี้เอง
ถ้าท่านผู้ชมซื้อไปนะครับไม่ต้องว่าไม่ต้องกลัวว่าควายเนี่ยจะเปรียวไหมจะดื้อไหม ถ้าควายเปรียวควายดื้อนะครับควายไม่เชื่องไม่มีทางขี่ได้ครับ ส่วนสูงของแม่กันนะครับ131รับประกัน131นะครับใช่ไหม แม่สวย34เนาะแม่สร้อย35แล้วก็แม่กัน131นะครับ พร้อมลูกชายเดี๋ยวจะพาไปดูลูกไปดูลูกกัน ลูกชายของแม่กันนะครับเป็นเพศผู้
หางใหญ่
นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นพ่อคุมฝูงนี่แหละครับ
ตาไฟ
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ มาตั้งแต่เล็กๆแหละครับโตขึ้นมันก็มาโตที่นี่เนาะมาอยู่หลายเดือนแล้วเนาะ นี่ครับแม่กับลูกไปหากันแล้วนี่ นี่ลูกชายนะครับขวบกันหน่อยนึงในท้อง6 เดือนนะครับ120,000 บาทต่อรองได้ครับ ขี่ได้
บางตา
ขี่ได้แม่สวยขี่ได้ไหมแม่สวยอ่ะ
ถือว่าขี่ได้ มา
แม่
ขี่มาสวยหน่อย
ไหนล่ะ คนทดลองมานี่มาขี่แม่สวยสิ นู่นมาแล้วนะครับ คนนี้สุดยอดเลยเนี่ยอ้าวขึ้นเลย ขึ้นเลยฟึบนั่นเอาไหมเอาไหม นี่เห็นไหมครับ เชื่องครับถ้าไม่เชื่องไม่มีทางขี่ได้อย่างนี้หรอก เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ แม่สวยนะครับท้อง9 เดือนพร้อมลูกตัวโตนะครับแม่สร้อยท้อง9 เดือนเช่นกัน พร้อมลูกอีกเพศผู้ตัวเล็กนะครับ ซื้อ3ได้5นะครับครอบครัวนี้ และแม่กันนะครับแม่กันท้อง6 เดือนนะครับ แล้วก็พร้อมลูกเพศผู้ตัวหนึ่งนะครับอายุ ปีกันหน่อยหนึ่ง120,000 บาทนะครับต่อรองได้เช่นกัน เดี๋ยวจะพาชม แม่ทางนู้นนะครับแม่ คือแม่นู้นยังไม่ได้เปิดนะครับ สำหรับแม่นี้ชื่อแม่อะไรครับลุงเอียด
ไม่เงินไม่เงิน
แม่เงิน
ได้แต่เหลือไว้พี่ด้วย
แม่เงินนี่มีใครกล้าขี่ไหม
ไม่มีใครกล้าขี่
ยังไม่มีใครกล้าขี่นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เปรียวอะไร
เกี่ยว
แต่ว่าเขาไม่กล้าขี่เท่านั้นเอง <laughs> นี่แม่เงินนะครับอ้วนตัก ในท้องกี่เดือนลุงเอียดเนี่ย
9 เดือนเหมือนกันครับ
ในท้อง9 เดือนเช่นกันนะครับพ่อตัวไหนทับเนี่ย
พ่อของไอ้ อ่อนอ่ะ
มังกร
มันชื่อไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้เดี่ยวอะไรเนี่ย
สูงไหมสูงขนาดไหน
สูงก็
ประมาณ
140มั้ง
ร้อยไม่พ่อที่มาทับอ่ะ
ครับ
อ๋อประมาณ140 กว่าๆเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่อายุยังไม่เยอะใช่ไหม
อายุยังเพิ่งได้2 ขวบกว่า
เพิ่งได้2 ขวบกว่าๆนะครับมาทับแม่เงินนะครับทับจริงครับทับจริง ส่วนแม่เงินนี่ส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณ135นะครับ135 36นี่แหละครับ แต่อ้วน กินหญ้าดีนะครับให้ลูกมีลูกติดเป็นเพศเมียเนาะสวยเนาะ ไหนตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่ลูกสาวเขานะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับลูกสาวตัวนี้นะครับ เป็นลูกของ เจ้าโชคเสียพืชนะครับนี่ เป็นลูกสาวของเจ้าโชคนะครับของเสียพืชทับทันนะครับ เป็นลูกของแม่งามนี่ตัวนี้นะ
เงินไม่เงิน
ทับจริงเป็นลูกของแม่เงินนะครับทับจริง เอาละตัวนี้ไปดูแม่งาม นี่คือแม่งามนะครับ แม่งามขี่ได้ไหม
ได้เอา
เอาลองสิ ฮึบนั่น ดึงหางขึ้นไปเลย เอ๊บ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 นี่
ให้นักเรียนผิดหน่อยดิ
ฮ่า นั่น นี่คือแม่งามนะครับแม่งามตัวนี้ก็ เป็นแม่ของเจ้าทองห้างทองเมื่อกี้นี่แหละครับนู่นๆกินน้ำอยู่นู่น นี่คือแม่ของเจ้าทองนะครับ แล้วก็ยังมีลูกอีกชื่อ
ซับ
อะไรนะ
ซับ
ชื่อซับนะครับ
แม่ซับแม่ซับ
ส่วนสูงของแม่งามนี่ก็สูสี140นะครับ วัดตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้วัดเลยแล้วก็น่าจะ ได้แล้วเนี่ย แต่ไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดเปิดแค่สองแม่เปิดแค่สองครอบครัวนั่นแหละครับคือแม่เงินกับแม่งามไม่ได้เปิดนะครับ
เงินบ้าลูกสาว
เห็นไหมครับนี่ ดูเขาจะขึ้นควายให้ดูครับอ้าวขึ้นเลย
เอา
ฮึบนั่น
ตอนนี้ยืนได้ด้วย
เห็นไหม นี่แหละครับควายที่นี่เชื่องจริงๆนะครับท่าน
แค่ดังหันหน้าไป
ผู้ชมนะครับถ้า ท่านได้ควายจากคอกนี้ไปนะครับ เป็นควายที่เชื่องไว้ใจได้เลยนะครับเด็กเล่นทุกวัน โดยเฉพาะครอบครัวที่เปิดเนี่ยเขา
ขึ้นมาทุกวัน
เป็นควายที่เชื่องมากเลยเด็กขี่ได้ทุกตัว ยังมีอีกใช่ไหมลุงหยัดทางนู้นมีอีกแม่หนึ่งนะครับที่จะพาไปชมแม่นั้นชื่ออะไรลุงหยัด
แม่กวาง
แม่กวาง นี่คือแม่กวางนะครับสำหรับแม่กวางนี่ ส่วนสูงของแม่กวางคือ145นะครับ
46
46
ครับ
ส่วนสูง146นะครับลูกเพศเมียใช่ไหม
ครับ
เป็นลูกตัวไหนครับโอ้โหตาแต้มแจ่มจ้ำ
ลูกของ
ลูก
ตัวไหนไม่รู้เนี่ย มันติดแม่นะ
นี่ครับลูกอัตลักษณ์ชัดเจนเลยตาแต้มใช่ไหม
แต่ ในท้องลูกของเจ้าโชค
อ๋อในท้องนะครับลูกของเจ้าโชคอบตฤทธิ์
ครับ
ส่วนสูง146นะครับตอนนี้
รอบแรกผ่านไปแล้ว
รอบแรกผ่านไหม
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วนะครับ ชื่อแม่อะไรนะ
แม่กวาง
แม่กวางนะครับ แม่กวางเนี่ยให้ลูกไปแล้วน่าจะประมาณ1 2 3 4นะครับ ให้ลูกไปแล้ว4ตัว ตัวนี้ขี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่มีใครกล้าขี่ <laughs>
ไม่
บางตัวเด็กก็ไม่กล้าเล่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปรียวอะไรเชื่อง เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ไปสรุปให้ฟังครับ แม่สวยแม่นี้นะครับ พร้อมลูก คือแม่สร้อยแม่นู้นนะครับแล้วก็ ลูกชายอีกตัวหนึ่งนะครับ สามชีวิต แต่เวลาซื้อไปแล้วได้5ชีวิตนะครับ 280,000นะครับ
ต่อรองราคาได้
ต่อรองราคาได้นะครับ แม่กวางเอ้ยแม่กันกับลูกชายนะครับ
120,000
120,000นะครับในท้อง6 เดือน พ่อที่ทับนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือของเจ้าทองนี่แหละครับ ทั้งแม่สร้อย ทั้งแม่กันทั้งแม่สวยนะครับ เป็นพ่อนี้ ก็เป็นเลือดดีนะครับเลือดดี ดูลักษณะได้ครับท่านที่ดูควายออกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ควายคุมฝูงธรรมดานะครับที่ทับไว้ เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่ายชแนลชัยมงคลนะครับ ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม เบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับ